นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพระกังอมตังปณิตังยตาสกาสักกยสมาอิโต เมมาติอิทัมปิธัมเมริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมโมนเวชติอิทัมปิบุกราอัตตสตัมปัสสตาจัตตาริเอสยุกา โภกราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยนากินายโย กรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสติ โตกปตจเนโต วันนี้เป็นวันดีนะทางท่านพระครูไทยและคณะลูกศิษย์ได้มาถวายกุฏิเสนาสนะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณรุ่งฟ้าว่องทวีทรัพย์ดีและครอบครัวเป็นเจ้าภาพกุฏิหลังที่ 1 องค์สัตตนาคราชพญามุจรินนะลูกศิษย์พระครูไทยขอให้ท่านจงได้รับพรจตุรทิศทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณ ธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่คุณรุ่งฟ้าว่องทวีทรัพย์ดีและครอบครัวทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ นะลำดับต่อไปนะท่านพระครูวิสิตสรการนะผู้ช่วยเจ้าวาดพิชญาติประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ นะผู้รักษาการแทนเจ้าวาดจะได้มอบปัจจัยนะในการสร้างกุฏิหลังที่2นะเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาทในเบื้องต้นนะตอนนี้ท่านก็จะได้มอบให้กับช่าง เพื่อดำเนินการก่อสร้าง ในกุฏิหลังต่อไปนะญาติโยมที่ดูไลฟ์สดนะก็อนุโมทนาสาธุในส่วนในบุญนะปัตตานุโมทนาไมบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนานะตอนนี้เราก็ได้บุญแล้วนะท่านใดอยากจะร่วมทำบุญก็ติดต่อสอบถามทางเพจนะสามารถร่วมสมทบทุนในการสร้างกุฏิเสนาสนะถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดป่าพุทธชินวงศารามได้นะลำดับต่อไป
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สิสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีตานังวรังคันทัง สิวาริจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต
อาหังวันทามิธาตุโย
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ